สวัสดีชาวเกมเมอร์กันทุกคนนะครับ พบกับผม Kamata Play นะครับ แล้ววันนี้นะฮะเราก็กลับมากับ part ที่ 4 นะครับ ของ Roblox Pokemon Brick Bronze นะครับ หลังจากคราวที่แล้วนะครับพี่เอกได้สอนวิธีจับรอททอมไปนะฮะไม่ว่าน้องๆคนไหนได้ลองไปหรือยังครับ ถ้าลองอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกบ้างนะครับว่าเอาไปแปลงร่างเป็นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีน้องๆมาคอมเมนต์ว่าอยากรู้วิธีจับ Legendary นะครับ ซึ่งพี่เอกก็ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า Legendary กับ Mystical Pokemon ในเกมนี้มันจะมีด้วยกัน 2 แบบนะฮะ แบบแรกก็คือเหมือนอย่าง Rotom ที่คลิปที่แล้วที่เราต้องหาทางเพื่อที่จะไป Encounter และเราก็จะมีโอกาสจับครั้งหนึ่ง พอหลังจากนั้นไม่ว่าเราจะฆ่ามันหรือว่าจับได้นะฮะ มันก็จะไปอยู่ใน Worldwide ฮะ เหมือนกับเราก็มีโอกาสที่จะเจอ เวลาเราเดินไปตามทุกที่นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้ Legendary 3 ตัวนะฮะก็จะเป็นหมา 3 ตัวนะฮะที่จะพาไปปลดล็อกนะฮะ อย่างแรกเลยนะฮะน้องๆต้องมาเคลียร์ยิม 6 ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ท่านะฮะ TM นะครับ นี่ TM8 Rock Climb นะฮะ โอเค แล้วพอหลังจากเราได้อันนี้แล้วนะฮะอ๋ออย่างแรกเลยนะฮะวันนี้พี่เอกก็ลองแต่งตัวแปลกๆใหม่ๆมาก็คือว่าไปซื้อชุดของทีม Eclipse มานะ ถ้าน้องคนไหนสนใจอยากซื้อนะครับ ก็แค่ต้องไปจอยกรุ๊ปนะฮะของ Lando นะครับ คนที่เป็นผู้ผลิตเกมนะฮะ แล้วเขาก็จะมีจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นของแอดมินทีม Eclipse หรือว่าจะเป็นแค่ตัวล่างๆนะฮะ ก็มีหมดนะฮะ ก็เลยลองไปอุดหนุนมาเป็นไงฮะ new look หรือเปล่า โอเคเดี๋ยวรอช้านะฮะ หลังจากที่เราได้ Rock Climb มาแล้วนะครับ ที่ที่เราต้องไปนะฮะ ก็คือ Karkinos Peak ครับ ซึ่งการที่จะไปที่นี่นะฮะ มีด้วยกันหลายวิธีเลยครับ โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดู map จาก Fly นะฮะ เห็นไหม Karkinos Peak นะฮะ ก็จะอยู่โซนตรงข้างบนนี้นะฮะ เห็นไหมฮะที่ผมชี้ไว้ที่ที่เรานั่งเรือเหาะมาเมืองลอยฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะไปที่นี่เราจะมาจากเมืองทะเลทรายก็ได้ หรือว่าจะมาจาก ถ้ำนะฮะแล้วก็ขึ้นมาเหมือนเดิมก็ได้นะฮะแต่ทางที่ผมจะใช้นะผมจะไปเมืองลอยฟ้าแล้วก็นั่งเรือกระเช้ากลับไปที่จุดนี้ฮะโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่าครับ ลุคใหม่นะครับวันนี้ เราเป็นทีมอีคิปไปแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะฮะโอเคงั้นพอมาถึงที่เมืองลอยฟ้านะเราก็ต้องกลับไปที่โซนนะที่เรามาถึงตอนแรกนะฮะซึ่งที่จริงนะฮะเขาก็เคยได้เขียนบอกว่าโซนนั้นนะฮะตอนแรกที่ plan ไว้นะฮะก็จะทำเป็นเมืองนะฮะเหมือนมีอพาร์ตเมนต์ให้เหล่าพวกเรานะฮะเทรนเนอร์ได้มาเช่าได้แต่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ได้ทำฟังก์ชันนั้นขึ้นมานะฮะก็ไม่เป็นไรเราก็จะรอดูกันต่อไปโอเคพอเรากลับมาตรงนี้นะครับ เราก็กลับไปขึ้นนะฮะกระเช้าเห็นไหมครับ ไอ้กลมๆ3อันเนี่ยนะฮะ โอเคงั้นเราก็มาลอยกันไปเลยครับโอเค คุยกับเจ๊คนนี้นะเท่เสมอ โอเคครับแล้วเราก็มาถึงคาโกนอสพีคแล้วนะครับ เห็นไหมครับถ้าน้องๆได้เล่นเนื้อเรื่องมานะฮะก็จะเป็นทางที่เราออกมาจากถ้ำนะฮะเพื่อที่จะขึ้นเรือลอยฟ้าลำนี้ไปที่เมืองลอยฟ้านะฮะแต่คราวนี้นะฮะ พอเราได้ล็อกแคลมาแล้วนะครับให้เราขึ้นมาทางนี้นะฮะ แล้วเราก็จะเจอทางขึ้นไปต่อครับโอเค แล้วเราก็อย่ารอช้านะครับกดขึ้นไปเลยนะครับ พอขึ้นไปก็ให้วิ่งอ้อมมาทางนี้ครับ แล้วเราก็จะมาเจอทางขึ้นอีกอันนึงนะครับ พอเสร็จเราก็จะมาเจอถ้ำทางนี้นะฮะซึ่งก็คือ Cargonaut Sanctuary นะครับให้เราวิ่งตรงเข้าไปสุดนะฮะ แต่พี่เอกก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะพี่เอกมาไปแล้วรอบหนึ่งอาจจะยังไม่เห็นนะฮะแต่จะมีภาพมาให้ดูนะครับว่าถ้าเราวิ่งเข้าไปสุดเราจะเจอมันยังไงนะฮะ อย่างที่เห็นในภาพนะครับมันก็จะยืนอยู่3ตัวนะฮะเราก็จะเข้าไปพอมันเห็นเรามันก็จะบินหนีขึ้นท้องฟ้าไปเลยฮะ แล้วพอเสร็จปุ๊บนะฮะมันก็จะไปโผล่ตรงนี้เห็นไหมครับ ว่าเราได้เจอแล้วซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะเจอตามทั่วไปแล้วครับคราวนี้แต่ส่วนน้องๆคนไหนพอเราเจอหมา3ตัวนี้เสร็จใช่ไหมฮะอย่าลืมนะฮะให้วิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับเพราะตรงนี้จะมี TM101 นะครับ Aurora Veil นะครับซึ่งมันก็เป็นอีกท่านะครับที่ ผมว่าหลายคนก็ใช้สู้กันเยอะมากนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้นะครับ เห็นไหมฮะ โอเคแล้วเนี่ยครับ พี่เอกก็โชคดีนะครับไปจับมาได้ตัวหนึ่งเชียวนะครับนี่ไปเจอมานะฮะ Raikou นะครับ ฮะเป็นไงครับคลิปนี้หวังว่าน้องๆคงจะรีบไปปลดล็อกกันนะฮะแล้วก็มาลองหาดูแล้วก็ที่สำคัญนะรถท่อมคราวที่แล้วเป็นไงบ้างครับมีใครได้แปลงร่างเป็นอะไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้นะครับโอเคครับยังไง part นี้ก็จะขอ leave ไว้เท่านี้นะฮะถ้าชอบและอยากติดตามอย่าลืมกดไลค์หรือ Subscribe นะฮะยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ